สวัสดีสมาชิกคณะเซนเอกของนะครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้มีฟุตบอลให้เลือกล้นหลายรายการนะครับหนึ่งคู่หนึ่งรายการวันนี้มองที่เกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 1 คู่ระหว่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลาน มาดูทางฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลา ผลงานยอดเยี่ยมมาก เกมล่าสุดพลิกชนะเบรนท์ฟอร์ด2-1 กองหน้าตัวเก่งอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ซัด 2 ประตู นำดาวซัลโวของลีกตอนนี้ ตารางคะแนนในลีกตอนนี้ยังนำเป็นจ่าฝูง แข่งไป 4 นัด ชนะรวด ทางด้านทีมเยือนอินเตอร์มิลาน ภายใต้การคุมทีมของซิโมเน่ อิซากิ ผลงานไม่ดีในนัดที่ผ่านมา ทำได้เพียงเสมอกับมอนซา1-1 ในเกมเซเรียอา ตารางคะแนนในลีกตอนนี้ อยู่อันดับที่ 3 แข่งไป 4 นัด ชนะ 2 เสมอ 2 การจัดทัพวันนี้เจ้าบ้านแมนซีมาในระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าส่งเออร์ลิงฮาแลนด์ เติมเกมรุกด้วยเบร์นาโดซิลวา เควินเดอบรอย แดนกลางส่งโรดี้คู่กับมาเตโอโควาซิช วิงแบ็กซ้ายซาวินโย วิงแบ็กขวาโดกู แผงหลัง 3 คนส่งรูเบนดิอาร์ต มาดูเอล อากันจี ยอสโก กวาดิโอ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นแอดิซอน ทางด้านทีมเยือนอินเตอร์มิลานมาในระบบ 3-5-2 คู่หน้าส่งมาคัสตุลามคู่กับเลาตาโรมาติเนส แดนกลางวางเฮนริกมาคิตายาน ฮาคาซาลาลูลู นิโคลา บาเรล่า แผงหลัง 3 คนวางฟรานเชสโก อาเชบี อเลสซานโดร บาสโตนี เบนจามิน ปาวา ผู้รักษาประตูก็จะเป็นยานซอมเมอร์ คู่นี้ก่อนเกมเขาให้แมนซิเหนือกว่าอยู่พอสมควรครับ เกมล่าสุดที่เจอกัน แมนซีเฉือนชนะ1-0 ในนัดชิงยูฟ่าปี 2022 เคยเจอกันมา 3 นัด แมนซีชนะ 2 อินเตอร์ชนะ 1 ทัศนะคู่นี้ผมมองว่า แมนซีฟอร์มร้อนแรงสุดๆในตอนนี้ เกมรุกพร้อมพังประตู ส่วนทางอินเตอร์ มีเกมรับเป็นจุดเด่น มองแล้วเกมนี้วัดกันที่เกมรุกกับเกมรับ ว่าทีมไหนจะทำได้ดีกว่า ส่วนตัวแล้วยังเลือกเชียร์ไปที่อินเตอร์มิลาน น่าจะต้านเกมรุกแมนซีได้ ถ้าแพ้ก็เต็มที่ 1 ลูก คืนนี้ให้ตามเชียร์ อินเตอร์มิลาน เป็นทีมที่น่าเชียร์สำหรับค่ำคืนนี้เลยครับ อย่าลืมติดตามช่องวันนี้ครับไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ